เองและชื่อแบรนด์ค่ะวันนี้มารับรางวัลอะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปริสานะคะ จากแบรนด์ ทีพี ซันสกรีน ค่ะ วันนี้ก็มารับรางวัลนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะ ก็ของเราก็จะเป็นครีมกันแดดนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ เป็นกันแดดเจลใสนะคะ ที่ปกป้องแล้วก็บำรุงด้วยนะคะ ด้วยไฮยาลูรอนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้นะคะ จุดเริ่มต้นของแบรนด์ จุดเริ่มต้นของแบรนด์ก็ เราครอบครัวเรานะคะเป็นคนค่อนข้างผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็เราก็อยากทำกันแดดนะคะที่ เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะที่สำหรับเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็ลูกของเรานะคะ ตั้งแต่อายุเรามีลูกตั้งแต่อายุ 8 ขวบขึ้นไปเนี่ยค่ะ ก็คือสามารถใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะอ่อนโยนแล้วก็ได้การรับการทดสอบนะคะ ว่าไม่แพ้จากสถาบันเดอร์มานะคะ จากประเทศฝรั่งเศสด้วยค่ะ
ความเป็นมาของทีมเราตอนนี้กี่ปีกี่ปีคะ
ในเรื่องของ
ตอนนี้กันแดดของเราวางจำหน่าย1 ปีค่ะ แล้วก็วางจำหน่ายในชั้นร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะ ทั้ง Eve and Boy แล้วก็วัตสัน แล้วก็ถ้าเกิดเป็นช่องทางที่ติดต่อโดยตรงก็คือ Facebook นะคะ ก็ TP Sunscreen ค่ะ เข้าไปได้เลยค่ะ มีแอดมินรอตอบพร้อมอยู่ค่ะ
ความ fever ของสินค้าเรายังไงบ้างคะอยากให้เล่า
ก็นวัตกรรมของเรานะคะ เป็นสินค้าที่เป็นกันแดดเจลใสที่ไม่มีในประเทศไทยอะค่ะ ก็เป็นเจลใสที่ใช้แล้วก็ไม่ขาวไม่วอกนะคะ เมื่อเวลาตากแดดใช้ได้ทุกกิจกรรมค่ะ ไม่ว่ากิจกรรมจะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เวลาไปออกแดดแล้วเหงื่อใครไหลอะไรเงี้ยคือก็จะไม่เป็นคราบค่ะ
fever ในไทยแล้ว1 ปีต่างประเทศยังไงบ้างคะ
ต่างประเทศค่ะ ในปีนี้นะคะเราก็จะทำการตลาดต่างประเทศนะคะ12 ประเทศค่ะ
เห็นว่า
ที่เป็น
มีการเคลมว่าเด็กใช้ได้ด้วยตรงนี้ส่วนผสมเรามีส่วนผสมสำคัญยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ส่วนผสมสำคัญของเราตัวหลักๆเลยก็คือเป็นกันแดดที่เป็นเจลใสจริงๆเท่านั้นนะคะก็คือแบบไม่มีสีขาวไม่มีสีน้ำนมค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเคลม เด็กตั้งแต่อายุ 6 เดือนขึ้นไปค่ะ ก็สามารถใช้ได้เลย ถ้าแพ้นี่คือยินดีคืนเงินค่ะ
เราใช้เองกี่เดือนครับกว่าจะออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา
ผลิตภัณฑ์นี้ใช้เวลาประมาณ 1 ปีเศษนะคะ ในการออกผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้ค่ะ
กว่าจะได้มาขายอีก1 ปีนี่คือ2 ปีแล้วกว่าจะได้ตัวนี้มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่เรียกได้ว่าว้าวมากๆเลยนะคะสำหรับในการตลาดของกันแดดครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นกันแดดที่ยังไม่มีใครทำแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นสารสกัด hybrid sunscreen นะคะ ก็คือเราจะดึงจุดดีของกันแดดทุกชนิดของสารกันแดด ไม่ว่าจะเป็นจุดดีในเรื่องของการปกป้องผิว แล้วก็การดูดซึมของสารกันแดดที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เสถียรแล้วก็ ความแบบ เขาเรียกว่าปกป้องได้ยาวนานได้ถึง 12 ชั่วโมงค่ะ
นอกจากกันแดดแล้วจะอนาคตข้างหน้าเราจะมีการแตกลายอะไรไหมคะ
และ การตลาดของเราตอนนี้เรารุกแบบยังไงบ้างคะเชิงไหนบ้างมีออนไลน์ออฟไลน์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ แบรนด์ของเรานะคะก็จะมีการตลาดทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะออนไลน์ก็จะเป็นช่องทาง พิมพ์คำว่า TP Sunscreen ได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นได้เลย แล้วก็แอดมินเราตอบอยู่ ส่วนออฟไลน์เราก็จะมีวางจำหน่ายที่วัตสันแล้วก็ Eve and Boy ค่ะ
แล้วใครที่อยากเป็นตัวแทนนี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เรายังไม่ได้รับสมัครตัวแทนค่ะ
ก็คือว่าสามารถ search ไปซื้อ
ซื้อช่องทางกับเราได้โดยตรงค่ะทางบริษัท
ไทยอย่างเดียว ท้ายนี้อยากให้ฝากเลยแล้วกันว่าถ้าใครอยากจะสั่งซื้อสินค้าที่ไม่สามารถซื้อโดยตรงได้สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนได้บ้าง
ค่ะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดเจลใสนะคะ ที่ปกป้องแล้วก็พร้อมบำรุงด้วยไฮยาลูรอนจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ช่องทาง Facebook นะคะ TP Sunscreen นะคะ แล้วก็ช่องทางทางออฟไลน์ก็คือวัตสันและ Eve and Boy ค่ะ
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 อินเสิร์ตสักครู่นะคะ